กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็กลับกันมาแล้วกับรายการ Difference tvz นะครับ รายการที่จะมาสอนคุณ เกี่ยวกับเรื่องเกมนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับโปรแกรม Adobe Flash Professional นะครับ Professional เอาแยะกู ชิบหายพูดผิดตลอดเลย อ่ะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าข้ามๆมันไปนะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนการทำ เต่าทองเดินได้อ่าวันนี้เราจะมาสอนการทำเต่าทองเดินได้นะครับ หลังจาก part ที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วเราทำรถวิ่งได้ไปแล้วนะครับ วิ่งได้แบบ auto อันนี้เราจะทำเต่าทองเดินได้โดยการควบคุม คีย์บอร์ดนะครับ ขึ้นลงซ้ายขวานะนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ แล้วก็เข้าที่เว็บเบราว์เซอร์นะครับ ค้นหาเลยนะครับ เอาเป็นเต่าทองก่อนเลย นะครับ เราก็มา search เต่าทองกันเลย อย่างแรก โอ้ย รูปเต่าทองเยอะมากนะครับ คลิกที่ Image อ่าทีนี้เราจะหาเต่าทองยังไงนะครับ เราหา เต่าทองที่ว่า มันมีตะหลังให้มันสมควรที่มันจะเดินบนใบไม้ ได้หน่อย อืม เต่าทอง ตัวน้อยๆ ตัวนี้ได้ไหม ตัวนี้ ตัวนี้ดีกว่าไหม มีไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะครับ ผมจะหาแบบที่ว่ามันไม่มีพื้นหลังนะ อืม สงสัยต้องใช้ตัวช่วยนะครับ อยู่ไหนเนาะ อ่ะ น่าจะใช่นะครับ เต่าทองตัวนี้นะครับ เอาตัวนี้ดีกว่านะครับ ขอเป็นเต่าทองตัวนี้แล้วกัน แล้วก็กด Save Image เลย นะครับ ไปโหลดมาเลย เรามาเสร็จแล้วก็วางที่หน้าจอนะครับ ก็เป็น อ่า ไฟล์นี้เดี๋ยวสร้างโฟลเดอร์มาหนึ่งอันนะครับ โอเค ได้แล้วนะครับ จากนั้นก็หาใบไม้นะครับ ให้เต่าทองวิ่งนะครับ ใบไม้ <laughs> search ตรงตัวเลย ไว้ให้เต่าทองวิ่ง นะ ให้เต่าทองมันวิ่งบนใบไม้ เดี๋ยวก่อนนะ ผมหาก่อน อืม ให้มันวิ่งตรงนี้แล้วกัน บนนี้ดีไหม หรือว่าจะเป็นบนนี้ หรือว่าจะเป็นกรอบนี้ ช่างมันนะครับ อะไรก็ได้นะครับ เอาเอาอันนี้แล้วกันนะครับ เอาไป อืม อ่า ใบไม้ <laughs> นะ จากนั้นนะครับ กลับมาที่โปรแกรม Flash นะครับ คลิกที่ ActionScript สามจุดศูนย์ เหมือนเดิมนะ อ่า ได้ ActionScript สามจุดศูนย์ แล้ว จากนั้นไปที่คำว่าไฟล์นะครับ ซ้ายมือข้างบนนะครับ จากนั้นคลิกที่ Import นะครับ แล้วก็ Import to Library นะครับ โอเค เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า จากนั้นนะครับก็จะมีหน้านี้ให้ขึ้นมานะครับ เราก็ไปที่โฟลเดอร์ที่เราเซฟรูปไว้นะครับ คุมมันสองอันนะครับ กด Open นะครับ เพื่อเปิด Library ขึ้นมา อ่า ทีนี้ก็ได้ได้แล้วครับ นี่นะครับ เต่าทองกับใบไม้เรา นะครับ จากนั้นลาก ลากมันลงมาก่อน อ่ะ ใบไม้ก็ส่วนใบไม้ ทีนี้เราจะทำให้ใบไม้มันเต็มจอมากกว่านี้นะครับ แล้วก็มาขยายมันหน่อย ให้มันมีที่วิ่งนะครับ วิ่งไงอ๋อวิ่งอย่างนี้แล้วกัน เออ โอเค นะ เอาแค่นี้ก่อน แล้วก็อันนี้ก็เป็นเต่าทองเอาเจอ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อย่าลืมผมลืมบอกนะครับ ว่าต้องแยก layer กันด้วย <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะทับกันนะครับ มันจะซ้อนกัน โอเค ลดขนาดตัวเต่าหน่อยไหม แม่ง เต่าทองยักษ์แล้วเนี่ยเนี่ย โอเค แม่งคล้ายๆแมลงสาบหน่อย <laughs> แมลงสาบเดินได้ part นี้ <laughs> ไม่ใช่อะไรเลย part นี้แมลงสาบเดินได้นะครับ เออ ไม่ต้องทำอะไรมากครับ part นี้แมลงสาบเดินได้ โอเค เมื่อเราได้สองอันนี้แล้วนะครับ เรามาที่ดูตัวนี้นะครับ คลิกที่ คลิกขวาที่ตัวเต่าทองนะครับ convert to symbol เหมือนเดิมนะครับ ในที่นี้ symbol ผมใช้คำว่า fz ละกันนะ ง่ายดี อ๋อ จากนั้นนะครับ มาที่ property เหมือนเดิมนะครับ แล้วจะ แล้วก็คลิกใส่ชื่อมันไปนะครับ fz ตรงนี้นะครับ ส่วนของตรงนี้เลย คลิกตั้งว่า fz ให้เหมือนกันนะครับ ให้เหมือนกับตัวเต่าทอง ที่ว่าเราตั้ง symbol เป็น fz ไปนะ จากนั้นนะครับ ให้เราคลิกขวานะครับ เลือก action อ่า แล้วในส่วนของ Code นะครับ ผมก็จะใส่ Code ไว้ให้ใน description ข้างล่างเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวขอตัดนะครับ ตอนพิมพ์ Code เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค นะครับ ตอนนี้ผมก็พิมพ์ Code เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้ก็จะมี import ตัวคีย์บอร์ดมาด้วย แล้วก็คีย์บอร์ด event มาด้วยนะครับ เพื่อให้คีย์บอร์ดเนี่ยมันใช้ได้ในการกดซ้ายกดขวานะครับ อันนี้ก็ระบุว่าเป็นการใช้ if else นะครับ หรือว่า if ซ้อน if นะ ทีนี้ก็จะเป็นการบอกว่าถ้าเกิดเนี่ยเรากดไปในแกน x เนี่ยถึง ห้าร้อย แล้วเนี่ย มันก็จะเด้งกลับมาที่ศูนย์เหมือนเดิมนะครับ เราก็ทำอย่างนี้นะครับ โอเค ตามนี้เพื่อนเพื่อนสามารถปรับแต่งได้นะครับ ในส่วนของแกน x แกน y นะครับ เพื่อนๆสามารถปรับแต่งได้ว่าให้มันเดินทะลุไปถึงไหนได้ เท่าไหร่ อ่า ทีนี้เราก็มาลองรันดูนะครับว่า มันจะเดินได้เปล่า Ctrl Enter ไปเลยครับ มาแล้วครับเต่าทอง อ๋อ เต่าทองผมเดินได้ด้วยเห็นไหมอ๋อเนี่ยเห็นไหมครับ สังเกตนะครับ เวลาลงมานะครับ พอถึง พอถึงแกนมาแล้วนะครับ มันจะเด้งกลับไป เห็นไหมครับ อ่า เห็นไหม อ๋อ แจ่มอ่ะเต่าทองเป็นไงเดินได้โอ้โห นะครับก็ในส่วนนี้นะครับก็สามารถไปประยุกต์ใช้นะครับกับเกมที่เป็น คล้ายๆเกมวางระเบิดอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับให้ตัวละครเดินนะครับแล้วก็ป้อนเงื่อนไขต่างๆเข้าไปได้นะครับสามารถประยุกต์ใช้ได้ ได้อีกหลายๆแบบ นะครับอันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมรายรายการ Difference tvz นะครับฝากกดติดตามและกด ไลค์ให้ด้วยนะครับ